สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสู่คูสู่คุณพบพอกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน V1 จ้า พบพอกันในคลิปนี้เป็นตัวเลขจากเจ๊หนองคาย พี่น้องเจ๊หนองคายนี่เขาคู่งวดอีหลีจ้างวดนี้เขาสามตัวแตกในเลขตารางจ้าเลขวิ่งกะยังบ่หลุด ผู้ใดติดตามเจ๊หนองคายเพิ่นปล่อยมาแล้วเด้อจ้ะเพิ่นปล่อยให้สาวบ้านนาตะตองวดพุ่นละตั้งแต่มือเลขออกยามมื้อแลงเพิ่นกะส่งมาแล้วก็มาเว้าสู่ฟัง เพิ่นหมานพี่น้องเพิ่นวินเอาในตารางเพิ่นถืกสามตัวเนาะแต่เพิ่นบ่ถืกหลายดอกจ้า เพิ่นบ่เป็นคนเล่นหลาย เพิ่นเฮ็ดสูตรหวยคำนวณมากะซื้อเองจ้ะเพิ่นก็ซื้อตลอดเรียนกะบ่ซื้อหลายเพิ่นว่าให้ได้ทุนคืนแล้วกะตัวจับคู่เพิ่นกะซื้อคู่โตไปกับมันหลายหางเด้พี่น้อง เก้าหางพุ่นจ้ะ ก็เลยว่าพี่น้องกะ จอบซ้อมเบิ่ง ว่าจังใดไปจังใดมาจังใดไปสนอาจารย์เด็ดอาจารย์ดังบ่กะพิจารณาจอบซ้อม แต่ว่าทางเจหนองคายเพิ่นบอกว่าสาวบ้านนาบอก เอฟ ซี ว่าเลขในตารางน่ะ เดินดีคู่งวดเพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วก็เลขวิ่งสายวิ่งเนี่ยสายแลนเนี่ยค่ะบ่ขาดทุนดอกเพิ่นว่าแลนเอาโลดเพิ่นว่าจั่งซี้จ้าได้คู่งวดนั่นละ สาวบ้านนาก็เลยหยิบยกมาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังแบบนี้เด้อ แต่ทางเจหนองคายเพิ่นบอกว่า ขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี เฮ็ดบุญนำเด้อค่ะเพื่อว่าจะได้หนุนดวงเพิ่นนำเพราะว่าเพิ่นก็ ถือเลขเพิ่นก็นำไปเฮ็ดบุญถือบ่ถือเพิ่นก็เฮ็ดจ้ะเพื่อว่า อ่าสิได้หนุนดวงเจ้าของการแบ่งปันเพิ่นว่าเพิ่นแบ่งปันเอาบุญเด้จ้ะก็ให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ก็นำไปพิจารณาจอบซ้อมเนาะ ย่านดังน่ะจ้ะบ่แม่นหยังดอกเพิ่นย่านมันดังย่านซื้อบ่ได้ เพิ่นก็เลยจากจะเฮ็ดตะตองวดให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ไปพิจารณาเลยค่ะ เอาพี่น้องผู้ใดมาคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จริงๆเป็นกำลังใจให้น้ำจ้า ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเจ๊หนองคายสูตรหวยแม่นๆจ้า เลขในตารางเด้อค่ะแถวด้านบนมีห้ามีสี่มีหนึ่งจ้าแถวด้านล่างใต้เลขสี่นั้นเป็นเลขหกเด้อแล้วก็แถวด้านล่างนี่เก้ากับแปดจ้า วิ่ง ให้สี่กับเก้าเด้อพี่น้องจ้ามักตัวใดจัดจ้า สำหรับเลขจับคู่ เพิ่นให้มามีหาสี่ สี่เก้า สี่หนึ่ง เก้าหก เก้าแปด หกหนึ่ง ห้าหก ห้าแปด ห้าหนึ่ง จ้าเพิ่นให้มาแบบนี้ตัวเลขทุกงวด เจ้หนองคายเพิ่นจะให้มามีเก้าหางเด้อพี่น้อง กะพิจารณาจอบซ้อมเบิงบนลางเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าอันแยกบนแยกลางเด้อค่ะรวมเด้อพี่น้องจ้า พิจารณาเบิ่งค่ะ ผู้ใดเป็น เอฟ ซี ตัวยงของจังเจหนองคาย สามารถเม่นใต้คลิปมาได้จ้ามาเว้าสู่กันฟังว่ามาน้ำเพิ่นบ่ถ้าหมานจังใดไปจังใดมาจังใดเพิ่นบ่ขอหยังหลายเด้อพี่น้อง เพิ่นขอให้พี่น้องเจียดบาทสองบาทไปทำบุญ ต่อดวงค่ะ เงินเทวดาเนาะเพิ่นว่า หรือว่าผู้ใดท่านได้ถือ เคล็ดลับดีๆก็คือให้ทำบุญทุกมื้อพี่น้องบาทสองบาทหยอดไปโลดจ้าหรือว่าใส่บาตรหน้าบ้านแล้วก็กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเพื่อว่าเจ้ากรรมนายเวรจะบ่จองเนาะพี่น้องคะ ผู้ใดเพิ่นว่าเคล็ดลับง่ายๆผู้ใดซื้อเสียดใส่เสียดหัวให้สะสมแต้มบุญ เดี๋ยวมื้อหนึ่งน้ำเต็มแก้วก็จะถึกเองเพิ่นว่าจังซี่ค่ะ อันนั้นเป็นเคล็ดลับทั้งสายบุญเนาะพี่น้องคะ สาวบรรณาก็เป็นกระบอกเสียง บอกพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สูตรหวยคำนวณ ให้เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้อง อย่าสะลงทุนเกินกำลังเจ้าของเด้อพี่น้องค่ะเป็นห่วง เนาะมีบาทสองบาทก็ซื้อบาทเดียวพอเด้อค่ะ อีกบาทหนึ่งเก็บไว้ถ้ากินข้าวนำแน่จ้ะ อย่าอย่าจะอยากได้ของเพิ่นหลายถ้าแม่นว่าซื้อบ่ถึกนี่มันทุกข์ถนัดได้พี่น้องค่ะ อันนั้นก็ได้เนาะ ค่ะ เอาผู้ใดจดบ่ทันก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะบานาบ่ขึ้นตัวเลขไว้โดนเด้อพี่น้อง เพราะว่าเจ้านายเพิ่นจอบสวมอยู่จ้ะในงวดวันที่ย้ำอีกเที่ยนึงค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นตัวเลขของเจ๊หนองคายสูตรหวยแม่นๆจ้า เลขในตารางแถวด้านบนมีห้ามีสี่มีหนึ่งแถวด้านกลางมีเลขหกและแถวด้านล่างมีเลขเก้ากับเลขแปดจ้า เลขวิ่งเด้อค่ะ เลขแลนให้แลนสี่กับเก้าเด้อพี่น้องจ้า สำหรับเลขจับคู่มีห้าสี่ สี่เก้า สี่หนึ่ง เก้าหก เก้าแปด หกหนึ่ง ห้าหก ห้าแปดแล้วก็แปดหนึ่งจ้า เอาค่ะ ได้ยินได้ฟังแล้วฟ้าวไปหาสับสวยลอตเตอรี่ทิ้งไว้ก่อนมันจะดังเด้อค่ะ ขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะเนาะทางเจ๊หนองคาย ที่นำตัวเลขมาแบ่งปันมาฝากมาตอนให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี นำไปพิจารณาจอบซ้อม ผู้ใดมีสูตรหวยคำนวณ หรือว่าเป็นเลขฝันอยากนำมาแบ่งปัน คือจังเจเพิ่นก็สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ สาบานามาเว้าได้โดยตรงเลยเด้อพี่น้องค่ะสาบานาก็จะนำมาเว้าให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คุณเพิ่นฟัง ผู้ใดบ่ประสงค์ออกนามสาบานากะจะมานั่งเว้าเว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 ผู้ใดประสงค์ออกนามสาบานากะจะโทรไปหาเด้อพี่น้องจ้าเอาค่ะ คลิปนี้ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สุขุสุขุนเฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คุณเงินไหลกองท้องไหลเข่าฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ